สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด เอ ทุกท่านนะคะ มาเจอกับน้องจ๊ะจ๋าอีกแล้วนะคะ มาเจอมาเจอกันอีกแล้วนะคะ น้องจ๊ะจ๋าอยู่ที่เพชรยนต์นะคะ ที่โกดังสามนะคะ เป็นโกดังรถเข้าใหม่นะคะ พร้อมตั้งขาย วันนี้น้องจ๊ะจ๋ามีมานำเสนอรถราคาถูก จะซื้อสด จะจัดไฟแนนซ์นะคะ ชั่วโมงนี้ดูให้ดีเลยนะคะสำหรับคนที่เป็น เอฟ ซี นาวาร่าแล้วก็เป็นแฟนคลับของน้องจ๊ะจ๋านะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวนิสสันนะคะนาวาร่าตัวคาลิเบอร์สีดำนะคะ เกียร์ manual หนาไมล์คันนี้ลูกค้าขาบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ แต่ละคันที่น้องจ๊ะจ๋ารีวิวไปลูกค้านะคะ ไม่มีผิดหวังแน่นอน เพราะว่ารถคันนี้นะคะ ราคาไม่แพงนะคะ ค่าตัวน้องนะคะ ถูกๆมากเลยนะคะ สบายกระเป๋าเลย ถ้าใครซื้อสดนะ บอกเลยคุ้มแน่นอน ดูสภาพรถนะคะ ขนาดนี้เป็นน้ำจิ้มยังสวยเลยนะคะ ตัวนี้เป็นนาวาร่าปี สองพันสิบห้า จดปี สองพันสิบหก นะคะ ราคาค่าตัวนะคะ อยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เห็นไหมเอ่ย ถ้ารวมค่าแวตแล้วนะคะ ไม่ถึง สี่แสน แน่นอน ใครสนใจนะคะ ใครสนใจรีบจองด่วนเลย เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพาไปชมรายละเอียดรถคันนี้กันนะคะ ติดตามกันมาเลยนะคะ สภาพรถคันนี้นะคะ น้องจ๊ะจ๋าขอเกริ่นเบื้องต้นไว้เลยว่ารถสภาพเดิม ป้ายแดงมือเดียว ไมล์แท้ สามหมื่นสี่พัน กิโลเมตร ไม่ได้กอไมล์แน่นอน แล้วก็เป็นรถเจ้าของเดิมใช้มือเดียว ไม่เคยพลิกคว่ำชนหนัก ชนเบา จมน้ำไฟไหม้ การันตีไม่มี ถ้าเจอรับซื้อคืนนะคะอ่ะเรามาดูนะคะ ตัวนี้ได้อะไรบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะได้ไฟเจ้าของเดิมนะคะ ปกติแล้วรุ่นนี้นะคะ จะไม่ได้เป็นไฟแบบนี้เนาะ อ่าเจ้าของเดิมน่าจะใส่เป็นไฟตาลูกแก้วมานะคะ แล้วก็กระจังหน้าจะเป็นโครเมียมสวยใหม่นะคะ รถคันนี้บอกเลยว่าไม่ได้เก็บงานสีเลยนะคะ ทะเบียนนี้นะคะบนเจ็ดหกสามห้าเจ้าของเดิมอยู่จังหวัดยโสธรนะคะ แต่รอเปลี่ยนย้ายทะเบียนมาเป็นทะเบียนกรุงเทพนะคะแล้วอีกอย่างคือไฟตัดหมอกนะคะ มีมาให้แล้วพร้อมกรอบโครเมียมนะคะ สเกิร์ตด้านหน้าก็ดูสวยงามนะคะ สภาพรถใหม่ทั้งคันนะคะ คือคันนี้นะบอกเลยถ้าใครซื้อไปนะคะ ก็คือคุ้มแน่นอน ซื้อไปไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้ว ก็เอาไปใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ เป็นรถกระบะที่ทนทานแล้วก็แกร่งนะคะ แล้วก็ราคาถูกเลยนะคะสำหรับนาวาร่าของเราเนาะ มาดูในส่วนของล้อกันบ้างนะคะ อ่าล้อนะคะ ตัวนี้ได้ล้อแม็กอัลลอยสี two-tone รมดำตัดกับสีเงินเมทัลลิกนะคะ ส่วนยางก็ได้ยางปีใหม่ๆด้วยนะ ตัวนี้ได้ยางนี่เลย ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ปี สองพันยี่สิบ หรือเปล่า ยี่สิบ หรือ ยี่สิบเอ็ด อ๋อ ปี สองพันยี่สิบ เนาะ ดอกยางดูกันเลย ชัดๆ สวยๆ นะคะ ลึกๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ อ่าสภาพรถนี่คือใต้ซุ้มล้อนะคะ ที่เห็นนี้คือน้องจ๊ะจ๋ารีวิวให้ดูสดๆนะคะเลี้ยวๆไม่มีการตัดต่อเลย ได้ไฟเลี้ยวนะคะ ข้างซุ้มล้อ กระจกมองข้างแบบโครเมียม กันสาดติดมาให้เรียบร้อย พร้อมฟิล์ม สี่หกสิบ รอบคันเป็นฟิล์มติดตั้งมาจากโรงงานด้วยนะตัวนี้ แล้วก็ได้ในส่วนของที่เปิดแบบโครเมียม บันไดทางขึ้นอยู่สภาพเดิม ไม่แตกไม่ชำรุดนะคะ สีดำเดิมๆเลย นี่สวยนะคะ พร้อมสติกเกอร์คาลิเบอร์ข้างกระบะนะคะ นี่คือรอบคันรถนี่คือสีดำเดิมๆโรงงานนะคะ ไม่ได้โป๊สีไม่ได้ผลสีมาเลยนะ นี่ก็มาดูใต้ซุ้มล้ออีกทีหนึ่งนี่ ใต้ซุ้มล้อคัดซีด้านหลังฝั่งซ้ายนะคะ เดิมทั้งหมดเลย ไม่มีรอยตัดต่อ ไม่มีรอยตกแต่ง ไม่มีรอยดัดแปลง ล้อด้านหลังเหมือนกันนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ สภาพรถใหม่สมบูรณ์แบบทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้าจ๋า ใครที่เป็น เอฟ ซี นาวาร่าแล้วก็เป็นแฟนคลับน้องจ๊ะจ๋าที่ติดตามน้องจ๊ะจ๋าแล้ว หรือคนติดตามลูกค้า เอฟ ซี ท่านใหม่มาติดตามแล้วเห็นคันนี้แล้วถูกชะตาถูกโฉลกนะคะ บอกเลยว่ารีบตัดสินใจ เพราะว่าถ้าช้าไม่ทันแน่นอนนะคะ ตอนนี้มีอยู่สองคัน อีกหนึ่งคันจะเป็นปี สองพันสิบเก้า แต่ตัวนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบหก นะคะ เอ็น พี สามร้อย นาวาร่านะคะ โลโก้มาครบชัดเจน มีกล้องถอยหลังให้อยู่ด้านนี้นะ เพราะว่าตัวนี้เป็นปี สิบหก นะคะ รุ่นนี้มีให้มาแล้วนะคะ เป็นจอ Android ดูกล้องด้านในด้วยนะคะ ฝาท้ายกระโปรงนะคะ อยู่สภาพเดิมไม่เคยชน ไม่เคยเปลี่ยนมา โลโก้มีชัดเหมือนเดิม ที่เปิดฝาท้ายแบบโครเมียมนะคะ อ่ะ liner สภาพ liner นะคะ เดิมทั้งหมดนะคะ สภาพ liner เดิม ไม่ช้ำ ไม่ชำรุด ไม่แตก ไม่หัก สภาพรถค่อนข้างจะใหม่เลย บอกเลยว่าอ่านิสสันนาวาร่าที่เพชรยนต์เนี่ยจะจะคัดเกรดแบบสุดๆเลยทำไมต้องคัดเกรดสุดๆ เพราะว่าต้องเป็นรถเกรด A เท่านั้นนะคะ ราคาต้องดี ไมล์ต้องน้อยนะคะ ไฟท้ายเดิมทั้งหมดทั้งสองฝั่งซ้ายและขวานะคะ นี่คือสภาพรอบตัวรถนะคะ ลูกค้านะ ใครอยากมาชมรถตัวจริงนะคะ มาหาน้องจ๊ะจ๋าหรือโทรหาน้องจ๊ะจ๋าก่อนได้เลยนะคะ สภาพรถเนี่ยรับประกันได้เดิมทั้งหมดแน่นอนนะคะ เดี๋ยวให้ดูใต้ท้องรถกันไปเลย นี่นะคะ ท่อไอเสียสีแต้ม mark จากโรงงานยังอยู่ตรงเพลากลาง รอย mark คิว ซี อยู่ครบนะ แหนบเดิมไม่มีการตกแต่งล้ออะไรอยู่ครบทั้งหมด อันนี้คือรายละเอียดของรถเดิมๆที่น้องจ๊ะจ๋าพยายาม present แล้วก็นำเสนอให้ลูกค้านะคะ ได้ตัดสินใจได้ไวขึ้นนะคะ เพราะรายละเอียดรอบคันรถคันนี้น่าสนใจจริงๆ ไมล์น้อยราคาถูกสภาพดีเยี่ยมนะคะ สวยมากๆเลย จัดไฟแนนซ์ผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน ฟรีดาวน์นะคะ จัดไฟแนนซ์ผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน ฟรีดาวน์อันนี้คือเรื่องจริงนะคะใครที่มีเครดิตดีฟรีดาวน์ไปได้เลยนะคะแต่ถ้าตัดสดนะคะมาคุยรายละเอียดหน้างานต่อรองราคากันได้นะคะแต่ว่าต่อรองในส่วนของราคาค่าแวตได้เท่านั้นนะ นี่ภายในนะคะโอ้โห สภาพภายในกริบมากคันนี้บอกเลยน่าสนใจจริงๆนะคะน่าสนใจจริงๆนะคะสภาพก็คือ แผงประตูเนี่ยจะเป็นสีครีมตัดกับสีเทานะคะแล้วก็ที่พักแขนจะมีปุ่มเซ็นทรัลล็อกปุ่มปรับกระจกนะโฉมนี้ยังพับมืออยู่นะแต่ว่าปรับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยสีเทาตัดกับสีเงินเมทัลลิกสามก้านหุ้มด้วยหนังสีเทาเหมือนกันนะคะ คอนโซลตรงกลางสภาพค่อนข้างใหม่และติดจอ Android มาเรียบร้อยดูกล้องถอยหลังชัดเจนและใหญ่มากนะคะแอร์นะคะเป็นแบบอนาล็อกพร้อมกับคอนโซลเกียร์ที่ยังใหม่และยังพร้อมใช้งานนะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวเบาะนะคะเป็นเบาะของเดิมโรงงานติดตั้งมาจากป้ายแดงนะคะสภาพเบาะสวยมากนะคะเป็นเบาะหนังนะสีดำตัดกับสีครีมนะคะดูลงตัวมากๆเลยนะคะใครที่ชื่นชอบ Navara Caliber เอ็น พี สามร้อย ชั่วโมงนี้รีบโทรหาน้องจ๊ะจ๋าด่วนๆเลยเพราะว่ารถสภาพเดิมจริงๆนะคะน็อตทุกตัวนะคะไม่ว่าจะเป็นประตูไม่ว่าจะเป็นแถบรอยเม็ดอาร์ตทุกจุดสามารถตรวจสอบได้หมดรถของเราถ้าไม่เกรด A ไม่นำเข้านะคะแผ่นเพจยังติดให้ครบชัดเจนเหมือนเดิมนี่ สภาพสวยๆเลยนะคะเดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะเปิดฝั่งนะคะข้างคนขับให้ชมนะคะ สภาพรถคันนี้สวยเดิมจริงๆนะคะเรื่องจริงนะคะไม่ได้จกตาไม่โกหกลูกค้าแน่นอน คนที่อยู่ต่างจังหวัดเห็นแล้วสนใจชื่นชอบอยากได้รถคันนี้โทรหาน้องจ๊ะจ๋ายกหูหาเลยน้องจ๊ะจ๋ารอรับสายนะคะสายตรงรับสายด้วยตัวเองเลยนะคะไม่มีแอดมินทำคนเดียวถ่ายคนเดียวขายคนเดียวนะคะไม่มีแอดมินเลยนะคะโทรมาปุ๊บจ๊ะจ๋ารับสายแน่นอนนะคะ ลูกค้า เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศก็สามารถดูและให้คนที่บ้านซื้อให้ได้นะ นี่สามารถทำได้นะคะนี่คือสภาพรถภายในนะคะให้ดูมุมกว้างก่อนเลยนะคะสภาพสวยมากวันนี้โอ้โห นะคะน้องก็จ๋าไม่ไม่ช้าแน่นอนที่จะมีรถเข้าใหม่แล้วจะมารีวิวให้ลูกค้าแล้วก็ เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋าได้ดูนะนี่มีที่วางแก้วให้ด้วยนะฟังก์ชันก็ให้มาเยอะอยู่นะคะตรงนี้ที่เก็บเหรียญนะนี่คือสภาพรถภายใน นะคะแคบนั่งได้สะดวกสบายพรมมีให้เรียบร้อยแล้วก็นี่ น็อตทุกตัวไม่มีรอยขยับไม่มีรอยแก้ไขไม่มีรอยพ่นสีไม่มีรอยโป๊สีการันเติมความเดิมความสวยของรถของเรานะคะเดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพาไปชมสภาพห้องเครื่องนะคะไมล์วิ่ง สามหมื่นสี่พัน นะคะเดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพาไปชมเลย มาชมสภาพเครื่องยนต์นะคะ สภาพเครื่องยนต์ก็จะเดิมๆนะคะ ฉนวนกันความร้อนเนี่ยค่ะยังยังดูสภาพสมบูรณ์แบบมากๆเลยนะคะ เชื่อเลยว่าวิ่งไม่ขึ้นความร้อนไม่ขึ้นนะคะ เพราะว่าสภาพของอ่าฉนวนกันความร้อนยังอยู่สภาพเดิม แล้วก็สติกเกอร์มอกนะคะอยู่ที่เดิมนะ สีแต้มมาร์กจากโรงงาน อ่าฮะนี่เลย สีรอยเม็ดอาร์ครูปเลยไม่มีรอยบาดมือนะคะ ไม่ต้องกลัวบาดมือ นะแล้วก็สี ฝากระโปรงน็อตฝากระโปรงนะคะ แก้มซ้ายแก้มขวาน็อตจะไม่มีรอยขยับรอยเม็ดอาร์คทุกเม็ดอยู่คมชัดเดิม แบตเตอรี่นะคะของ Panasonic ใช้งานได้ปกตินะคะ ใช้ได้อีกปี สอง ปีเลย แล้วก็เครื่องยนต์นี่เลยนะคะ ดูสังเกตกันชัดๆไมล์วิ่ง สามหมื่นสี่พัน กิโล แล้วสภาพเครื่องยนต์คันนี้นะคะกริบๆเลยนะคะ ไม่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่อง ไม่มีการแก้ไขตกแต่งเครื่องยนต์นะคะรับประกันเลยว่าใครที่มองหาอยู่แล้วมาเจอรถคันนี้ที่น้องจ๊ะจ๋ารีวิว ถ้ายังไม่ไปนะ ถ้ายังไม่ไปก่อนนะ รีบโทรหาน้องจ๊ะจ๋าเลย เพราะว่าเซลล์นะคะ สามสิบ ท่านนะคะ ขายออนไลน์ทั่วประเทศ แต่ละคนมีช่อง YouTube ส่วนตัวหมดเลย แต่ว่าใครที่เป็น เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋าแล้วอยากให้น้องจ๊ะจ๋าดูแลและบริการนะคะ ก็ ยินดีมากๆเลยนะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็ซื้อได้ ไม่สะดวกมาดูรถก็ไม่เป็นไร เรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ จัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่หรือจะให้จ๊ะจ๋าส่งรถให้ก็ก็ได้นะคะ มาคุยเงื่อนไขกันหน้างานนะคะ สภาพรถสวยเกรดเอจริงนะคะกริบจริงๆนะคะ ถ้าไม่เชื่อมาชมรถตัวจริงเลยนะน้องจ๊ะจ๋ากลัวมากเลย กลัวไม่ไม่ทันเซลล์ท่านอื่นเขาเนาะน้องจ๊ะจ๋าก็อยากให้ ลูกค้าของน้องจ๊ะจ๋าได้สิ่งที่ดีที่สุด แล้วก็สิ่งที่คุ้มค่านะคะกับลูกค้านะคะ แล้วก็ เอฟ ซี ของน้องจ๊ะจ๋าทุกคนเลยนะคะ น้องจ๊ะจ๋ารักทุกคนนะคะสำหรับลูกค้าแล้วก็แฟนคลับของน้องจ๊ะจ๋ามีอะไรพูดคุยกันได้ปรึกษากันได้นะคะ ไม่ถือตัวแน่นอน เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ เอฟ ซี ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะ ถ้ามีญาติสนใจอยากได้รถจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์สภาพสวยๆแบบนี้ แนะนำกันเข้ามาได้นะคะ หาน้องจ๊ะจ๋าได้เลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พร้อมกับเจ้า Navara เอ็น พี สามร้อย Caliber เนาะ ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ปี สิบห้าจุดสิบหก ฝากไว้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ